สวัสดีครับผม Mister Flower ครับ มี เอฟ ซี หลายท่าน คอมเมนต์มา อยากให้ ปลูกสับปะรดสี แล้วก็มีหลายท่านบอกว่า เมื่อไม่มีเวลามารดน้ำดูแลยาก ต้องการอะไรที่มันปลูกง่ายๆ ไม่ต้องดูแลยากไปเที่ยวเป็นอาทิตย์ก็ไม่ตาย แล้วก็สีสันสดใส จัดให้เลยครับผม สับปะรดสี <laughs> ซึ่ง Mister Flower มีแค่นี้แหละครับผมในสวน Mister Flower การปลูกก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับ เดี๋ยว Mister Flower จะปลูกเลย จะปลูกแบบไหนปลูกอย่างไร ขอมีแค่กระถางที่สวยพอครับผม เอาเริ่มที่กระถางสีชมพูก่อน วัสดุในการปลูก ก็มีแค่ แกบหมัก <laughs> กับมะพร้าวสับเจ้าเก่าละครับผม แล้วก็โรยปูนขาว เปลือกหอยลงไปด้วยครับ กันเชื้อรา ในดิน แล้วก็สำคัญสุดมันจะไม่มีธาตุอาหารสำหรับ ต้นไม้ดอกไม้เลยครับผม ต้องใส่ปุ๋ย เม็ดละลายช้าสูตรสามเดือนสี่เดือนก็ได้ครับผม เป็นสูตรเสมอก็ได้ฮะ สิบสาม สิบสาม สิบสี่ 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 หรือ สิบหก สิบหก สิบห้า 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 นี่ก็ได้ครับผม โอเค มีหลายสีมากเลยครับผม นี่ ก็สีชมพูอ่อนๆ นี่ก็สวย แต่โดนใจ Mister Flower ที่สุดคือสีแดงไงครับผม ซึ่งมัน ไม่ได้ปลูกยากเลย อ้าว ลอง อ่ะ สีชมพูก่อน Mister Flower เรียกเลือก กระถางทรงสูงสีชมพูเพื่อจะชูให้เด่นขึ้น เนี่ยฮะ Mister Flower ใส่ มะพร้าวสับกับแกบลงไปแล้วครับผม นี่ฮะ ง่ายๆ ง่ายๆ ง่ายๆเลย ใครๆก็ปลูกได้ จบ <laughs> นี่ครับผม โอ้ สีชมพูอ่อนๆ เข้ากับกระถางสีชมพูสวยงาม มาได้กระถางแล้ว อ่ะ Mister Flower ได้กระถางสีขาว ลองดู จะเอาสีไหนมาตัดดี เอาสีชมพูอีกไหม มีน้ำค้างอยู่นะฮะ สลัดน้ำออก อย่าให้ขังมากนะฮะ แล้วก็อยู่ในร่มลำไรอะครับผม แดดอ่อนๆ อย่าแดดมาก แดดมากใบไหม้ <laughs> ค่อยๆทยอยออกแดด แดดครึ่งวันนะครับผม นี่ฮะ ปักลงไปเลยครับผม เดี๋ยวรากก็จะงอกออกมาเอง โอ้ สวยสวยสวย คือเป็นต้นไม้ที่ไม่เรื่องมากอะความสวยความเด่นอยู่ในสีของของใบเลยครับผม นี่ฮะ จบ โอ้ แม่เจ้า สวยอะไรปานนั้น ได้แต่สีอะครับผม ผลไม่เห็น <laughs> ดอก Mister Flower ก็ไม่เคยเห็น แต่มีมีสายบางสายพันธุ์ที่มีดอกด้วยครับผม แต่ Mister Flower เลือกเอาที่ สวยงามไปตั้งตรงไหนก็เด่นนะ ตั้ง โอ้ สวย เอา เอาอีกสักสี Mister Flower มีกระถางสี น้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลน้ำตาล Mister Flower จะมีสับปะรดสีน้ำตาล แต่มีชื่อนะครับ แต่ Mister Flower จำไม่ได้หรอกครับผม มันเยอะมาก <laughs> แต่ละสายพันธุ์ชื่อนู้นที่นี่ <laughs> ขอโทษนะครับผม อ่า เอานี้ดีกว่า นี่ก็สีน้ำตาลเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะ ง่ายหลายการปลูก <laughs> สับปะรดสี รดน้ำ อ่าสามวันสี่วันครั้งก็ได้ครับผม ให้มะพร้าวสับ กับแกบชุ่มอยู่เสมอครับผม เช็ด ว้าว ก็ได้อีกกระถางหนึ่งครับผม เป็นสามกระถางแล้วครับผม อ้าว กระถางสุดท้าย ขอเป็นสีดำอีก <laughs> มันจะต้อง mix and match นะครับผม มันถึงจะดูสวย อ่ะ อันนี้สีทึมๆพอกัน ปลูกลงไป สับปะรดสี ง่ายไหมง่ายมากเลย ปลูกสับปะรดสี แต่อยากให้ใช้กระถางสูงๆครับผมสูงๆชูเด่นไปด้วยกัน กับใบสับปะรดที่สีสันสดใส และกระถางที่ชูเด่นขึ้นมาครับผม เช็ดทำความสะอาด นี่ฮะรดน้ำเลยครับ สามสี่วันรดครั้งครับ อย่ารดมาก เดี๋ยวเน่า เนี่ยก็ไม่ชอบน้ำมากครับผม สวยไหมฮะ สวย โอเค มา สารพัดแบบนะครับ ปลูกอยู่ที่กระถางด้วยฮะ กระถางจะชูความเด่นของต้นไม้ดอกไม้ออกมา อันนี้เป็นกระถางรูปเปลือกหอยครับผม หอยสัง <laughs> หอยโข่ง หอยนาบ้านเรานี่แหละครับผม มาใส่ลงไปง่ายหลาย Mister Flower จะเล่นไปด้วยสีแดง เอาไปตั้งไว้โต๊ะนั่งเล่น หน้าบ้าน ล่มลำไรอะครับผม ก็จะดูสวยงามแปลกตา ดูไม่เบื่อครับผม นี่ฮะ ว้าวเจ้าหอยโข่ง สับปะรดสี <laughs> สวยงาม ขออนุญาตวางล่าง อ่ะทีนี้ ไอ้พวกนี้ นี่ก็สีชมพูอ่อนๆนะครับผม อ่ะเอาไว้ก่อนปลูกเยอะละ ลอง แบบงานศิลปะอาร์ตสุดๆที่มาอยู่ที่กระถางด้วยครับผม นี่นะฮะ กระถางหลุย หรือว่ากระถาง ทรงโรมันเนี่ยครับผม จะสวยงามแบบอยู่ทนทานมากครับราคาจะแพงนิดนึง หนึ่งพัน บาท <laughs> ก็อยู่ได้หลายปี แล้วก็เป็นอาร์ตงานศิลปะชั้นยอดเลยครับผม มิสเตอร์ Flowers ใส่ มะพร้าวสับลงไปแล้วครับกับแกลบเหมือนเดิม มิสเตอร์ Flowers จะวางด้วย สับปะรดสีนี้ครับผม ซึ่งสวยงาม นี่ยังฟอร์มยังไม่ใหญ่เต็มที่นะครับผม แต่ใหญ่กว่านี้จะสวยมากเลยใบแผ่ ได้ครึ่งเมตรนะครับผมเกือบครึ่งเมตร อันนี้เป็นประธานก่อนนะครับผม ว้าว ตอนนี้จะล่อด้วยพวกต้นเล็กๆ <laughs> ซึ่งมิสเตอร์ Flowers ซื้อมาก็ไม่แพงครับต้นยี่สิบบาท ใส่รอบๆลงไปเลยครับ เอาไปวางตรงไหนก็ได้ครับรับแขกตายยากมากครับผม สำหรับคนที่มีร้านอาหารนะครับผม ทำอะไรที่มันเป็นศิลปะ สักหน่อยนะครับผม เพื่อให้แขกดูเข้ามาในร้านแล้วสดชื่น ไม่ว่าร้านอาหาร หรือร้านอะไรต่างๆออกบูธก็ได้ครับผม งานจัดงานวันเกิด หรือว่างานต้อนรับแขกนี่ก็ได้ครับผม ใส่รอบลงไปเลยครับผม แล้วก็อัด มะพร้าวสับให้แน่นเลยครับผมมะพร้าวสับกับแกบเก่า หรือมะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้ครับผม เอาลงก่อนครับ เช็ดทำความสะอาด หมุนโชว์ครับผม อย่างนี้ก็โอเคอยู่ครับผม แต่ระดับ <laughs> Mister Flower จะต้องเพิ่มให้มันมากกว่านี้อีก อัดเข้าไป มา เดฟ เพื่อความย้อยสวยงาม เดฟนี้ก็ปลูกง่ายครับ อยู่ในกระถางเล็กๆ <laughs> ก็อยู่ทนนะ แต่ให้โดนแดดมากไม่ได้ครับ เข้ากันกับสับปะรดสีครับผม สับปะรดสีก็โดนแดดมากไม่ได้ ก็จะได้ ความสวยงาม ดูฮะ สวยไหมครับ <laughs> ถามตัวเอง ถามท่านผู้ชมด้วย สนุกสนุกครับ ปลูกต้นมงต้นไม้ อย่าเครียด <laughs> ปลูกไปหัวเราะไป ยิ่งมีเพลงฟังยิ่งดีอะครับผม จะได้แบบ โห เข้ากันเลย โมซาร์ท เริ่มสวยแล้วครับผม ใส่เยอะๆเลย ว่าเรามีเยอะ เขาขายเป็นกำหนึ่งครับ ประมาณสักสิบต้น ก็สองร้อยบาท ที่ตลาด ถ้าไม่มีใครบ้านอยู่ไกล ก็สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตได้ครับผม สั่ง Lazada อะไรกันเนี่ย ไม่ได้ค่าโฆษณาเขาหรอก พูดทุกวันเลย <laughs> Lazada พอไหมอันสุดท้าย มาใส่ตรงไหนว่างๆอีก แล้วก็อัดมะพร้าวสับให้แน่นเลยครับผม มา หมุนโชว์ ว้าว เท่ไปอีกแบบอะครับผม สำหรับคนที่ คอมเมนต์มาอยากให้ปลูกสับปะรดสีโชว์ ปลูกแบบไหนถึงจะสวยงาม แบบนี้ก็ได้ครับ หรือหลายๆแบบ ออยู่ที่กระถางด้วยครับผม เราสามารถ ปลูกได้แบบ โดนใจเราอะครับผม โอเคครับผม หวังว่าคงจะเป็นไอเดียดีๆสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ถ้าไม่กดไลค์กดแชร์ไม่คอมเมนต์อะไรเลย ทาง YouTube จะถือว่าเป็นคลิปที่ห่วยมากนะครับผม <laughs> ถีบคลิป Mister Flower ลงไปใต้ดิน <laughs> จนคนมองไม่เห็นนะครับ ช่วงนี้ก็ยอดวิวน้อยมาก จนท้อแท้ ขอบคุณมากครับที่รับชม Mister Flower ครับ